สวัสดีครับผมทีสุนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดในเรื่องของ อันตรายของเพลงบางเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงอกหัก รักคุด หรืออะไรก็ตามที่รวมความเศร้าต่างๆไว้ในบทเพลง ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ตระหนักนะครับว่าเพลงเหล่านี้มันส่งผลอะไรกับ คุณบ้างหรือเปล่า บางคนอาจจะฟัง เพื่อตอกย้ำตัวเอง อย่างเช่นแบบอกหักมาแล้วก็ไปฟังเพลงอกหัก ก็ยิ่งตอกย้ำตัวเองประชดชีวิตไปใช่ไหมครับ คุณอาจจะ มีความแบบว่า เขาเรียกว่ามาโซคิสหรือว่าชอบความเจ็บปวดทางใจ รู้สึกว่า ยิ่งตอกย้ำตัวเองให้เจ็บเท่าไหร่ยิ่งดี หรือว่าคุณอาจจะคิดว่ายิ่งทำตัวเองให้เจ็บปวดร้องไห้เยอะๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นการระบาย จริงๆก็ อาจจะมีส่วนช่วยแต่ว่า อันตรายของมันนะยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เพราะว่า คุณอาจจะเคยลอง ได้ยิน คำว่าสะกดจิตตัวเองหรือว่าการ บอกจิตใต้สำนึกเพื่อ ฝัง ความเชื่อ พอเวลาเรามีความเชื่อในจิตใต้สำนึกแล้วเนี่ย เราก็จะมีพฤติกรรม ไปตามนั้น อย่างเช่น ถ้าคุณเชื่อว่าคุณมีความสามารถ คุณก็จะมีความมั่นใจ ถ้าคุณเชื่อว่า ไม่ว่าอะไรคุณก็สามารถทำได้เนี่ย มันผ่านจากการย้ำกับตัวเอง จาก ความเชื่อจากการกระทำแล้วก็ การทำซ้ำนะครับ การ พิสูจน์ให้ตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนจิตใต้สำนึกเชื่อ โดยการใช้ affirmation หรือว่าเป็นคำที่เป็นแพทเทิร์นที่พูดกับตัวเองบ่อยๆ จนตัวเองเชื่อ จนจิตใต้สำนึกเชื่อ มันก็คือวิธีการสร้างความเชื่ออย่างที่ผมได้เคยบอกไปแล้วนะครับ แล้วอันตรายของเพลงเศร้าแหละเศร้า ตามที่เราได้ยินทั่วไปได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอกหักหรืออะไรก็ตาม มันก็มีผลในการที่จะ ทำให้คุณอ่ะ จิตใต้สำนึกอ่ะคุณซึมซับเอา คำพูดเหล่านั้นอ่ะความเชื่อเหล่านั้นอ่ะมา ย้ำกับตัวเองให้เชื่อ อย่างบางเพลงที่ จะมีหลายเพลงเลยที่คิดว่าที่บอกกับเราว่า คุณค่าของตัวเราขึ้นอยู่กับใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งเวลาที่เราสูญเสียใครคนนั้นไปเนี่ยเราก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อฉุดเพื่อเหนี่ยวรั้งไม่อยากจะเสียเขาไป แล้วพอเราย้ำความเชื่อไอ้ตรงนี้ไปเรื่อยๆในจิตใต้สำนึกอะ เราก็จะเกิดเป็นพฤติกรรม โดยอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะครับก็ไม่รู้ตัวเลยแหละมันเป็นพฤติกรรมที่มาจากจิตใต้สำนึกของเรา เพราะว่าเราเชื่อว่าเราขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้คือเราแสดงอาการ needy ตลอดเวลาหรือ ต้องการ สิ่งภายนอกสิ่งที่ นอกเหนือตัวเราตลอดเวลาเพื่อ มาทำให้เราเติมเต็ม ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นความเชื่อที่ไม่ค่อยจะถูกต้องเท่าไหร่นะครับถ้าสมมติว่ามีคนมา อย่างคนนอกใจคุณเนี่ยคุณก็จะเหนี่ยวรั้งเขาไว้เหรอหรือว่าคนทำร้ายคุณทำไม่ดีทำร้ายจิตใจคุณเนี่ยคุณก็ ต้องพยายามทำทุกทางเพื่อเหนี่ยวรั้ง เขาไว้เหรอ มันเพื่ออะไรเพื่อ ที่จะเป็นการแค่ทำให้ตัวเองไม่รู้สึกขาด แค่นั้นเหรอ แล้วมันคุ้มหรือเปล่า คุณก็ต้อง มีความตระหนักรู้ในสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เป็นพฤติกรรมของคุณอ่ะ คุณจะต้องสังเกต ทุกพฤติกรรมที่มันเป็นไม่ค่อยจะดี ว่าสาเหตุมันคืออะไรสาเหตุมันก็คือจิตใต้สำนึกใช่ไหมครับคือความเชื่อในจิตใต้สำนึกมันก่อให้เกิดพฤติกรรมและยิ่งคุณตระหนักรู้ในพฤติกรรมของคุณมากเท่าไหร่เนี่ยคุณก็จะ สามารถขุดไปถึงต้นตอได้ว่าทำไมคุณถึงมีความเชื่อ มีพฤติกรรมแบบนี้และคุณสามารถแก้ได้ตามหลัก NLP นะครับก็คือด้วยการสะกดจิตตัวเอง ก่อนนอนคุณจะอาจจะอัดเทปบอกสิ่งที่คุณอยากจะเป็น ปลูกฝังความเชื่อไว้ก่อนนอน หรือว่าจะไปดูตาม YouTube ก็ได้ก็มีหลายหลายคลิปนะครับที่มีการสะกดจิตตัวเองให้เป็นอย่างที่คุณต้องการและคุณก็อาจจะจินตนาการภาพไป จนกว่าคุณจะหลับ ประมาณสัก21วันนะคุณก็จะเริ่มมีพฤติกรรมที่แตกต่างไปจากเดิมคุณจะมีความเชื่อ แตกต่างไปจากเดิมเพราะว่าคุณ ปลูกฝังความเชื่อใหม่ๆ เพราะว่าถ้าคุณไม่ตระหนักรู้เรื่องนี้แล้วคุณปล่อยให้เพลงหรือสื่ออะไรก็ตามที่มันเป็นอะไรที่มันลบๆมันก็จะทำให้คุณ โดน control หรือว่าโดนควบคุมจิตใจได้นะครับผม ก็อยากฝากไว้ตรงนี้และถ้าสมมติว่าใครนะครับต้องการที่จะฟังเพลงที่ มันเกี่ยวกับจิตวิญญาณก็คือเป็นเพลงที่ผมทำเอง เป็น mixtape นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ ไว้ข้างล่างเผื่อใครได้เผื่อใครสนใจนะครับ วันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้เกี่ยวกับความ เชื่อ เกี่ยวกับเพลงหรือว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ดีต่อเรานะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมรับฟังกันนะครับ
ช่างแม่มัน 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 ช่างกี่กิโล จะเป็นจะตายก็ช่างแม่มัน ช่างแม่มัน